เวลาพูดถึงแผนบุกยึดเสฉวนกับฮันต๋งของเล่าปี่ คนส่วนใหญ่จะนึกถึงใครครับ ใช่ครับ ขงเบ้งหรือจูกัดเหลียง แต่ความจริงเจ้าของแผนนี้ตัวจริงกลับไม่ใช่ขงเบ้ง คนที่อยู่เบื้องหลังแผนบุกฮันต๋งและเสฉวนตัวจริงคือหวดเจ้งหรือฝาเจิ้ง กุนซือมากแผนการผู้ทรยศเล่าเจี้ยง เขาเป็นผู้ที่เข้าใจเสฉวนดีกว่าใคร และเป็นคนแนะเล่าปี่ว่าต้องตีฮันต๋งก่อน เพื่อสร้างฐานที่มั่น แล้วค่อยตีเสฉวนทีหลัง ซึ่งก็คือวางแผนตีเหนือก่อน รวบใต้ทีหลัง ประวัติศาสตร์จริง บันทึกว่าแผนนี้ทำให้เล่าปี่ครองสองดินแดนสำคัญได้สำเร็จ แต่ในนิยายสามก๊ก หลอกว่านจง กลับเปลี่ยนให้เล่าปี่บุกเสฉวนก่อน เพื่อให้เนื้อเรื่องดูดี และเน้นบทเด่นให้ขงเบ้งแทน แต่ในประวัติศาสตร์ หวดเจ้งคือเจ้าของแผนตัวจริง เหตุผลที่เขาโดนดิสเครดิต อาจเป็นเพราะเขาทรยศนายเก่าอย่างเล่าเจี้ยง และเป็นคนอาฆาตพยาบาท ใช้อำนาจในทางที่ผิดก็เป็นได้